เขาข้อมูลแน่นนะ
เออ
ชอบอ่านดวงค่ะ
ชอบอ่านดวงเหรอ ตรงไหนที่แบบว่าดูว่าเรามีเสน่ห์ที่สุด
ฝนไม่รู้แต่ถ้าเกิดฝนเคยถามเพื่อนๆหรือถ้าฝนชอบเองฝนชอบตาตัวเองมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็ชอบตาคุณ
อืม
Numfon มากครับ
<laughs> ดิฉันว่าไม่ใช่แค่คุณค่ะ ที่รู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีผู้ร่วมงานอยู่หลายท่านที่จะพูดถึงน้อง
ครับ
Numfon กันเราไปฟังกันดูนะ
นี
อ่ะ
ค่ะ
่
ไป
เสน่ห์ของ Numfon เหรอครับเท่าที่ร่วมงานกันน้องเขาเป็นคนเรียบร้อยเขามีเสน่ห์และน่ารักมากๆเลยคือมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากก็อยากจะให้น้องเขาดึงความมีเสน่ห์ของตัวเองเนี่ย
ผมข้างหน้านี่ยังไงทำใช่ไหม
ออกมาให้ปรากฏ ให้กับแฟนๆละครดูให้มากๆจะได้มีคนชื่นชอบเยอะๆครับ
ก็สำหรับฝนนะครับไอ้ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ดวงตามากกว่าตาโตแบบเออตาเหมือนตุ๊กตาน่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ยฝนจะเป็นคนที่มีจิตใจดีอย่างไม่น่าเชื่อครับ
คนนี้คือ ยกขึ้นให้พี่หน่อยแล้ว
ก็คือฝนเนี่ยเขาจะชอบซื้อของเล่นเนี่ยติดไว้ในรถ แล้วก็คือเวลาเราไปตาม
ช้าติดช้า
สี่แยกไฟแดงที่มีเด็กๆแบบขายของอะไรอย่างเงี้ยฝนเขาก็จะเอาพวกของพวกนี้แจกให้เด็กด้วยครับ ถ้ามีโอกาสปีไหนเนี่ยส่งฝนเข้าไปประกวด
อ๋อ
Miss Thailand World ก็ได้นะครับไอ้ว่าได้รางวัลแน่นอน
Numfon เนี่ยเขาเป็นคนที่บุคลิกดี ผอม ขาว
เดือนนาลีค่ะ
ดูดีเป็นกุลสตรีไทยมาก
เดือนนาลี
ๆ เลยครับ
เป็นโก
ยังไงฝาก Numfon ด้วยนะครับ มีผู้ชายมาจีบหรือยัง พี่ก็ยังรออยู่เหมือนเดิมนะ
ในสามหนุ่มนี้เป็นแบบไหนสเปคมีสเปคของ Numfon ไหมคะ
จริงๆแล้วทุกคนน่ารักหมดเลยนะ
ถ้าเป็นสเปคหนุ่มๆจริงๆ Numfon ชอบแบบไหน
เออจริงๆเมื่อก่อนตอนเด็กๆเราก็วาดฝันไว้เนาะว่าแบบเราอยากมีแฟนยังไงอะไรเงี้ยแต่พอนี้ตอนนี้โตขึ้นใช่ไหมคะหนูเริ่มรู้สึกว่าเราขอแค่คนที่เป็นผู้ใหญ่ดูแลเราได้แล้วก็เข้ากับครอบครัวเราได้โอเค
อือฮึ
เอางี้ดีกว่าผมมีคนหนึ่งเดี๋ยวลองลองเอามาให้เขาเขาเขาดูว่าเขาเขาชอบจริงป่ะ
อ่ะอ่ะมาดู
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาให้แป๊บนึง
เซมาดูมาดู เอ๊ะ เพลงทำไมต้องเป็นตุ้ย
Tui ตุ้ยมีใจรักซื่อถืออมตะวาจา เน่คนนี้พอได้ไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน ทำไมเป็นพี่ตุ้ยคะพี่ตุ้ยได้ไหม
คนนี้พอได้เอ้ยเขินไหม
เดี๋ยวก่อนให้หนูอธิบายก่อนคือเมื่อก่อนเนี่ยฝนดู AF3 แล้วฝนก็ชอบพี่ตุ้ยในฐานะ
หมดตังค์ไปเยอะอะเซ หมดตังค์โลอืมโหวตไปเยอะ
โลด โฟ
โหวตพอๆกับแม่ของตุ้ยโหวตเลยนะครับหย่อนกว่ากันแค่
ทรงทรง
สลึงเดียวเอง
สลึงเดียวเท่านั้นเองนะชอบไหมชอบไหม
โจโจสั่ง
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบ
เดี๋ยวก่อนพูดถึงได้ร่วมงานกันรู้สึกยังไงได้ทำงานด้วยกันเห็นบอ
เออ
อืม
กว่าเข้าฉากด้วยกันใช่ไหม
ครับเยอะมากครับสำหรับสำหรับตัวผมเองเออคือฝนเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆแล้ว
อือฮึ อือฮึ
คือมีมีมี character ส่วนตัวคือเขาจะมีสวิตช์น้ำตาครับแบบครั้งแรกที่เข้าฉากด้วยกันแล้ว Numfon ต้องร้องไห้คือเขาแบบผมงงเลยว่าอยู่ๆมาปึ้งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
สั่งได
สั่ง้ได้
เขาก็ปราบปลื้มเรื่อง
อืม
เก่งมากใช่ครับ
ฝีมือกันไป ในฉากเห็นบอกว่าได้เข้าฉากร่วมกันก็เยอะกับพี่ปอเองก็เหมือนกันพี่ปอค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
อืม
เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าพระเข้านางกับกับพระเอกในเรื่องแล้วมีการจูบกันจริงๆกับคุณคุณพอใช่ไหมเหรอทำไมยังไงอ่ะมันถึงต้องจูบจริงเหรอถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอางี้ Numfon ลองลองกับพี่ดูซิว่าสมมติว่า
ไอ้แล้วแกแกจะมาห้ามอะไรล่ะเฮ้ย
ก่อนได้จูบเนี่ยต้องโดนตบก่อนนะครับพี่
อ๋อ
ลองลองลองตบก่อนไหมฮะ
เออมา
มีนางเอกมีนางเอกมีนาง
ทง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  เดี๋ยวได้ลองเล่นแล้วเป็นนางเอกแล้วมีแล้วมีเดี๋ยวดูดูภาพตัวอย่าง ภาพนี้นี่
ละครเขามีจูบจริง
จูบจริงเลยเลย พอถึงเวลาพอห้าสี่สามสองโอเคพร้อมลองดู
พี่ เราอินเสิร์ตเฉพาะช่วงจูบเลยเนี่ย
ตัดตอนตัดตอนมาแบบจูบเลยไหมจูบเลยจูบเลยพอมาพอมาคุณพ่ออย่าแข็งเนี่ยชอบทำตัว
เอามา
เฮ้ย อย่าอย่าผมว่าอย่ารบกวนพี่ธงธงเลยครับกลับกลับที่ดีกว่าครับ
ไม่พี่รบกวนพี่ได้
ถ้าเกิดต้องประกวดมาได้
รบกวนพี่เธอรบกวน
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนตอนนั้นตอนนั้น
นะครับ
ฮะ
เห็นบอกว่าน้อง Numfon เองก็รู้สึกรู้สึกแบบเรื่องนี้เล่นเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเป็นเรื่องแรกอะที่แบบว่าเล่นจริงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันมันไม่ได้มันไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดไงคะ
มีเหตุผล
โอเคใช่มีเหตุผลในการที่กระทำอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ต้องคอยติดตามดูนะคะอ่ะขอบคุณทั้งสามท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับข้อนี้ตอบถูกสามคน
ใครบ้าง
น้อง Numfon เองน้องเป้ยนะคะถูกแบบตามเขา
ตามเขาอีกท่านหนึ่ง
น้องเอค่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก
สามท่านด้วยกันนะครับ
นะคะอ่ะหนึ่งข้อผ่านไปแล้ว
ข้อต่อไปจะเป็นเรื่องราวยังไง
ติดตามได้ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ